สำนักงานคลังจังหวัดชุมพร ขอรายงานผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ประจำเดือนตุลาคม และสรุปการใช้จ่ายเงินงบประมาณจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ วันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 จังหวัดชุมพรได้รับงบประมาณภาพรวมทั้งสิ้น 4,772.14 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 4,764.31 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.84 ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ 2,421.58 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 2,418.01 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.85 รายจ่ายลงทุน 2,350.56 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 2,346.30 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.82 โดยผลการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 17 ของประเทศและเป็นลำดับที่ 9 ของภาคใต้ ผลการเบิกจ่าย งบประมาณภาพรวม 4,772.14 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 3,577.81 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 74.97 แบ่งเป็นรายจ่ายประจำ 2,421.58 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 2,389.57 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 98.68 รายจ่ายลงทุน 2,350.56 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 1,188.24 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 50.55 โดยผลการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 50 ของประเทศและเป็นลำดับที่ 9 ของภาคใต้ หน่วยงานที่ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณ ตั้งแต่ 50 ล้านบาทขึ้นไป และมีผลการใช้จ่ายภาพรวมร้อยละ 100 จำนวน 13 หน่วยงาน หน่วยงานที่ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณ ตั้งแต่ 10-50 ล้านบาท และมีผลการใช้จ่ายภาพรวมร้อยละ 100 จำนวน 7 หน่วยงาน หน่วยงานที่ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณ ตั้งแต่ 5-10 ล้านบาท และมีผลการใช้จ่ายภาพรวมร้อยละ 100 จำนวน 12 หน่วยงาน หน่วยงานที่ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณ ต่ำกว่า 5 ล้านบาท และมีผลการใช้จ่ายภาพรวมร้อยละ 100 จำนวน 27 หน่วยงาน ผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายภาพรวมของหน่วยงานภายในจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ผลการเบิกจ่ายมีเป้าหมายอยู่ที่ร้อยละ 93 หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามเป้าหมาย 76 หน่วยงาน หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 23 หน่วยงาน ผลการใช้จ่ายมีเป้าหมายอยู่ที่ร้อยละ 100 หน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายเป็นไปตามเป้าหมาย 59 หน่วยงาน หน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 40 หน่วยงาน ผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำของหน่วยงานภายในจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ผลการเบิกจ่ายมีเป้าหมายอยู่ที่ร้อยละ 98 หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามเป้าหมาย 81 หน่วยงาน หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 18 หน่วยงาน ผลการใช้จ่ายมีเป้าหมายอยู่ที่ร้อยละ 100 หน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายเป็นไปตามเป้าหมาย 60 หน่วยงาน หน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 39 หน่วยงาน ผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายลงทุนของหน่วยงานภายในจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ผลการเบิกจ่ายมีเป้าหมายอยู่ที่ร้อยละ 75 หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามเป้าหมาย 46 หน่วยงาน หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 28 หน่วยงาน ผลการใช้จ่ายมีเป้าหมายอยู่ที่ร้อยละ 100 หน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายเป็นไปตามเป้าหมาย 61 หน่วยงาน หน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 13 หน่วยงาน ผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 จังหวัดชุมพรได้รับงบประมาณภาพรวมทั้งสิ้น 2,425.90 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 388.11 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 16 ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ 1,186.14 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 290.13 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 24.46 รายจ่ายลงทุน 1,239.76 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 97.97 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 7.90 โดยผลการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 67 ของประเทศและเป็นลำดับที่ 13 ของภาคใต้ ผลการเบิกจ่าย งบประมาณภาพรวม 2,425.90 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 382.25 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 15.76 แบ่งเป็นรายจ่ายประจำ 1,186.14 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 290.12 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 24.46 รายจ่ายลงทุน 1,239.76 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 92.12 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ โดยผลการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 62 ของประเทศและเป็นลำดับที่ 13 ของภาคใต้ เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีพุทธศักราช 2567 ณ วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ทั้งสิ้น 1,228.33 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 166.02 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 13.52 และมีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีคงเหลือ 1,062.31 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 86.48